มีหลายเรื่องที่มีความสำคัญ ก็จะต้องการรับรู้นะสิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือเรื่องการสร้างความเข้าใจนะ ไม่ว่าจะเป็นพรบฉบับอะไรก็ตามที่รัฐบาลเสนอออกไปเนี่ยเราเสนอ เท่าที่ผมตรวจสอบกับกระทรวงทบวงกรมเนี่ยเขาเขาเขาร่างออกมาเนี่ย จากปัญหาเดิมๆที่มีความขัดแย้งในเรื่องการทำงานในเรื่องการ เดินหน้าไม่ได้เขาก็เสนอขึ้นมาครม.ก็มีหน้าที่พิจารณาในในรายละเอียดถี่ถ้วน ซึ่งเสร็จแล้วก็ต้องส่งไปที่ไหนส่งไปสนชใช่ไหมสชไปพิจารณาอีกสามวาระนะมันจะผ่านไม่ผ่านยังไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเออจะมาเดินขบวนร้องเรียนผมทุกวันทุกวันมันไม่ใช่ขั้นตอนมันเป็นอย่างนั้น พวกเราก็ต้องรู้สินะสื่อเธอเวลาจะเขียนอะไรก็ให้มันชัดเจนไม่ใช่เรียกคนมาประท้วงรัฐบาลทุกวันไม่ใช่ นั่นแหละเป็นหน้าที่ของสนชเขาตั้งคณะกรรมาธิการ สามวาระ บางเรื่องก็ส่งไปสองปีไม่ออกเลยเนี่ย นะก็ไปแก้กันตรงโน้น เรื่องพลังงานเรื่องต่างก็ยังไม่ได้ข้อยุติทั้งสิ้นมันเป็นเรื่องของการเสนอเพื่อรับทราบ เขาต้องไปปรับแก้อีกนะหลักการและเหตุผลให้มันกว้างขึ้น อยากเสนออะไรมาก็เสนอมาเราก็ใส่ไปในหลักการและเหตุผลเพิ่มแล้วก็ส่งไปโน่นโน่นไปสนชโน่น นะเพราะนั้นจะออกไปออกไม่รู้อะแต่สิ่งที่ผมไม่กังวลก็คือถ้ามันทำไม่ได้ทำไม่ทันทั้งหมด แล้วเรามีปัญหาพลังงานใน ห้าหก ปีข้างหน้าเราจะทำอย่างไรเพราะฉะนั้น ก็ต้องต้องต้องมีการรับผิดชอบกันนะถ้าใคร มันจนกระทั่งมันทำไม่ได้เลยสักอย่างเนี่ยต้องรับผิดชอบแล้วล่ะผมว่ามันต้องมีมี สัญญากันให้ชัดเจนนะต้องร่วมรับผิดชอบด้วยไม่อย่างนั้นผมก็รับอยู่คนเดียวไม่ไหวนะ เพราะไม่ได้ทำเพื่อผมไม่ได้เอื้อประโยชน์ใครทำเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติในอนาคตทั้งสิ้นเรื่องพลังงานนะ ต่อไปก็เป็นเรื่องอะไรล่ะเรื่องการตั้งคณะกรรมการต่างๆเพื่อจะขับเคลื่อนงานให้รวดเร็วขึ้นในห้วง ปฏิรูประยะที่หนึ่งไม่ได้เห็นมี ใครลงข่าวไปรู้เขียนนิยายเข้าน้ำตอนเช้าปวดท้องไงไม่รู้ เขียนว่าสปทไม่สบายใจที่รัฐบาลทำเรื่องไปว่ามีคณะปฏิรูปหกคณะ ไม่เขียนอย่างนี้ได้ไงวะผมถามนี่ ฮะ คิดด้วยตรรกะด้วยอะไรล่ะจะมือซ้ายคิดก็ ก็น่าจะคิดได้ไม่ต้องสมองอ่ะ เขาบอกแล้วไงว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามจะปฏิรูปให้ได้ระยะที่หนึ่ง ก็ถึงส่งไปว่าเรามีคณะปฏิรูปเราหกคณะรอง รอง อะไรรองนายกเป็นผู้รับผิดชอบหกคณะ หกกลุ่มงาน ก็จะตั้งมาเสร็จแล้วก็จะไปเอาเรื่องของเขาน่ะมามาดูที่ว่าเออมันทำได้ไม่ได้หรือจะส่งต้นแบบไปแนวทางรัฐบาลให้ทางรถไปพิจารณาร่วมนี้อะไรทำได้ผมก็จะทำให้ระยะที่หนึ่งมันถึงตั้งมาอย่างนั้น ไม่ใช่ไม่ไว้ใจสปท แล้วก็บอกสปทไม่พอใจมันอะไรกันวะเนี่ยฮะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยกันหรือไงผมไม่เข้าใจ เรื่องนิดนึงหาจับให้ได้แล้วก็หาเรื่องให้เป็นเรื่องทุกเรื่อง ผมไม่โทษใครหรอกจะเป็นต่างประเทศจะเป็นทูตเทิด เพราะพวกเรากันเองเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เขาเขียนได้แบบนั้น ทำไมไม่บอกเขาว่าข้อจริงคืออะไร วันนี้ผมยืนยันอีกครั้งนะว่ารัฐบาลพยายามทำทุกอย่างให้เดินหน้าไปสู่การเลือกตั้ง ไปสู่การทำประชามติ แล้วผมก็จะไม่ไปสั่งอะไรให้ผ่านไม่ผ่านอยู่อีกแล้วไม่เคยผ่านไม่เคยสั่ง นะชอบหาว่าผมไปนี่ไปโน่นผมไปสั่งได้ยังไงหรอ เขาตั้งเขามาร่างแล้วผมจะไปสั่งเขาได้เหรอ ก็ไปโน่นมันต้องประชามติให้ได้ เลือกตั้งให้ได้แล้วท่านปล่อยให้มีความขัดแย้งอยู่อย่างนี้ได้ไหม เดินขบวนไปท่านรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงห้ามเมื่อวานเนี่ย รู้ไหมใครตอบคนเนี้ย มีคนรอตีเขาอยู่เท่าไหร่ตรงข้างล่างอ่ะบอกเขาสิบอกทูตเขาสิ หรือจะปล่อยให้เขาไปแล้วให้เขาโดนทำร้าย เป็นตายเจ็บมารัฐบาลโดนอีก ผมถึงบอกว่าทำไมจะต้องไปขยายความขัดแย้งในเมื่อทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวันนี้เราอยู่ในใน ในขณะที่รัฐบาลกำลังทำหน้าที่ในฐานะรัฐาธิปัตย์ และรัฐาธิปัตย์ของผมคืออะไรคือนำทุกอย่างเข้ากระบวนการยุติธรรม และที่ผ่านมามันเข้าไหมจำนำข้าวเข้าไหมเนี่ยผมจะไม่ทวงเลยนะ แต่ไอ้นี่พูดอยู่ได้ แล้วมันก็อยู่ในกระบวนการตรวจสอบเดี๋ยวสรชปปชเขาก็ดูเขาก็สอบผมไม่ได้ไปห้ามเขานี่นะ ทำไมไม่มาขยายเอาไอ้นี่มาพูดให้เอาไอ้คนที่มันมันมันไม่ทำตามกฎหมายมาตลอดอะ เอามาสู้กับผมอยู่ได้ หรือว่าจะต้องไม่มีหนังสือพิมพ์สักฉบับได้ไหมล่ะ หืใจดีไม่ได้อะดูแล้วมันไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้ขู่อะนะแต่ก็ต้องดูซึ่งก็ว่ามันจะต้องทำไงกันต่อไปอนาคตนะไม่รู้ยังไม่รู้ พูดให้ฟังเฉยๆนี่นี่นี่คือการที่ผม ให้อำนาจประชาชนได้ ให้ข้อมูลข่าวสาร พอให้ไปหน่อยจะเอาเยอะกว่านี้จะเอาไปปกติ ผมถามแล้วเวลามันเลือกตั้งมาแล้วรัฐบาลประชาธิปไตยมันแก้อะไรสักอย่างไหม ทำไมไม่อธิบายให้ผมอย่างนี้ล่ะ ฮะ วันนี้ผมฝากไปถึงข้าราชการด้วยนะนี่แหละสิ่งที่เขาเขาพูดมาผมเอ่ยชื่อก็ได้คุณสุรพงษ์อะไรพูดอ่ะ บอกว่าเนี่ยรัฐบาลอย่ามาอ้างนะว่าในเมื่อไปยุบกรรมการ น้ำของเขาอย่าไปว่านะ ยกเลิกโครงการรถไฟเขาถ้ามันเกิดขึ้นแม่แสดงว่าข้าราชการต้องรับผิดชอบที่ผ่านมาทำไมไม่ทำตามหน้าที่ดูที่เขาโยนหน้าที่โยนมาให้ความผิดให้ข้าราชการแล้ว ทำไมยังไปสนองตอบเขาอยู่ได้บางคนน่ะ ท่านก็ไปช่วยที่ไปสู้ให้ผมสิ จะให้ผมทำใช่ไหมเล่าให้ผมทำแต่ท่านก็ไม่ช่วยผมแถมไปให้อีกพวกมาตีผมทุกวันแบบนี้ มันไม่ถูกอ่ะไม่ถูกเห็นแก่ตัวกันไปกันหรือเปล่าผมไม่รู้ นะทุกอย่างเนี่ยพยายามจะเดินหน้าเดินหน้าเรื่องเล็กเรื่องน้อยท่านก็ไป เทียบเคียงกันเองไม่ต้องมาเทียบเคียงให้คนมาตัดสินนะท่านก็รู้อยู่อะไรมันถูกอะไรมันผิด ใช่ไหมเล่า ทำไมจะต้องให้มันประเด็น แพ้เครดิตทำไมในเมื่อมันจะไปสู่การขัดแย้งมันจะไปสู่การ ความไม่สงบ อยากไม่สงบกันอีกหรือเปล่า ก็ขยายเข้าไปทางงานทุกวันน่ะเดี๋ยวไปติดไปกลุ่มไหนอยากก็ไปไหนไปเลยแล้วมันตีกันอีกทีแล้วท่านห้ามกันแล้วกัน นะผมไม่รับผิดชอบอ่ะ เสร็จแล้วกลับมาเนี่ยพูดอย่างนี้ไม่รับผิดชอบต้องดูแลประชาชนมันจะเอาอะไรกับผมมากกว่านี้วะ ฮะ เอาต่อไป อะไรอีกอะ
เรื่องของการไป ความสุขลงอากาศทะเลก็สามารถต้องมีรถแมพครับ
เออ ทุกเรื่องนะต้องมีรถแมพหมดวันนี้ก็บอกแล้วว่าทุกกระทรวงไปเขียนมาให้ชัดเจน นะว่าจากนี้ไปถึงกรกฎาคมจะทำอะไรนี่คือระยะที่หนึ่งจะไปรูปอะไรอะไรจะต้องเสร็จ อะไรเริ่มต้นได้ในในช่วงแรกนี่คือแผนไปรูประยะที่หนึ่งพูดไปตั้งหลายครั้งแล้ว ว่าทวงอยู่นั่นแหละไอ้นี่ก็ไม่ทำไม่ได้มันจะทำได้ไงมันปล่อยมากี่รัฐบาลแล้วเหรอ พอจะเริ่มก็อาละขัดแย้งขึ้นไปอีก คือสรุปว่ามันอยู่กันไม่ได้ประเทศนี้ผมว่ามันอยู่ไม่ได้ ก็ชอบใครเข้ามายึดครองไปก็ ชอบหรือเปล่าอะไรแบบนั้นผมถามประชาชนทั้งประเทศเดี๋ยวเจ้ายังไงกับผม ฮะ ให้ไปขัดแย้งไป นะ ใครเป็นรัฐบาลก็ไม่เป็นไร ก็หมักหมมปัญหาไว้แล้วยังไง วันหน้าผมรู้ว่าผมต้องเจออะไรประชามติผ่านไม่ผ่านผมไม่รู้เลือกตั้งได้ไม่ได้รู้กลับมาที่คอสอช นี่มันอะไรกันมาเนี่ย แล้วปัญหาทั้งหมดใครเป็นคนสร้างวะคอสอชสร้างเหรอ ฮะ ถ้าไม่อยากจะมีความสุขไงลูกหลานลูกเมียไม่อยากมีไงหรืออยู่แบบนี้ดีหากินได้ทุกวันมีข่าวให้เขียนทุกวันขัดแย้งไปเรื่อยๆสนุกหรือไงเชียร์มวยไง หืม วันนี้ผมอารมณ์เสียแน่นอนอ่ะตั้งแต่เช้าแล้ว ในที่ประชุมผมก็เป็นแบบนี้ ทำไมอ่ะผมแสดงอารมณ์ผมไม่ได้ไงนายกต้องอารมณ์ดีทั้งวันเหรอ โน่นไปหาเลือกกันมาแล้วไงนายกอารมณ์ดี แล้วไม่ต้องทำอะไรหรือทำน้อยๆไปไปหามานะเรื่องอะไร
การตรวจสอบมาตรฐานของหน่วยงานตรวจสอบมาตรฐานต้องสอบเลยครับ โรงงานอุตสาหกรรม
ได้สั่งการไปแล้วว่าต่อไปนี้ถ้าถ้าตรงไหนมีปัญหาผมจะสอบสวนให้หมด นะปล่อยให้มันเดือดร้อนกันอยู่ได้ พอจะสร้างใหม่ทำขยะไอ้โรงขยะเก่าก็มีปัญหาจะสร้างโรงไฟฟ้าโรงไฟฟ้าเก่าก็มีปัญหาปล่อยน้ำเสียมลพิษ มันจะสร้างได้ไหมและหน่วยตรวจสอบมันไปอยู่ที่ไหนกันมา จะตรวจไล่ทุกวันน่ะนะถ้ามันมีเรื่อง การรับสอบสวน นะผมสั่งไปแล้วรัฐมนตรีทุกรัฐมนตรีรับผิดชอบ ไม่ใช่ให้เขาว่าอยู่ได้ นะ ถ้าไม่ได้คนเก่ามันคุ้นเคยตั้งคนใหม่ไป ตั้งผู้ตรวจสอบขึ้นมาใหม่คนเก่าทำงานไม่ได้ผลก็ ปล่อยให้มันเดือดร้อนกันอยู่ได้ผมไม่เข้าใจแล้วมันจะสร้างอะไรใหม่ได้ไหมล่ะในเมื่อของเก่าแก้ไม่ได้เขาล้อมากี่ปีแล้วก็ไม่แก้พอผมสั่งไปปั๊บปิดแล้วมันควรจะปิดมากี่ปีแล้ว นะ ต่อไปเรื่องอะไรการประเมินผลผมพูดไปแล้วนะรายละเอียดวันนี้สั่งขึ้นย้ำอีกที ไม่ได้ขู่ข้าราชการผมต้องการยกระดับข้าราชการไม่เข้ามาดูถูกแบบที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ ต้องมีวิสัยทัศน์มีความริเริ่มมีความแตกต่าง การเป็นผู้ชาคนต้องเป็นอย่างนั้น ใช้สมองตัวเองต่อสู้ไม่ใช่ อะไรล่ะประจบสพไม่ใช่ ผมไม่ชอบคนแบบนี้ แล้วผมไม่ให้ใครเป็นด้วย ไม่ต้องมาเขียนว่าไอ้นี่พวกผมไอ้นั่นพวกใครสร้างนิยายกันอยู่ได้ ไอ้นี่จะตั้งเป็นอะไรคนนี้จะออกคนนี้จะเข้า บิ๊กโชยบิ๊กบิ๊กอะไรผมไม่เคยคิดเลย มันรู้ได้ยังไงว่าจะต้องเอาคนนั้นคนนี้มาเอาเข้ามาเพราะอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อมันจะลองหลังผม ผมบอกตั้งแต่วันแรกไม่จำเป็นอ่ะในเมื่อผมคิดว่าผมทำความดีผมก็ทำของผมไปถ้าทำดีไม่ได้มันก็ไม่ได้ ทำไมต้องเอาคนมาปกปิดเลยผมไม่ต้องการเลย ถ้าคุณเขียนอย่างนั้นไปมันก็เป็นปัญหาเหมือนครั้งที่แล้วตั้งน้องชายผมบ้างตั้งคนที่วุ่นไปหมดอะ ว่าไงอ่ะหรือจะเอาอำนาจแต่งตั้งทั้งหมดให้กับพวกท่านสื่อประชาชนหรือใคร หืม มันเรื่องของเขาก็เรื่องของเขาเขาตั้งของเขาไอ้เรื่องคอรมอก็เรื่องของผม รู้ไปแล้วได้อะไร ไม่ได้อะไรเนี่ย เรื่องของผมตัดสินใจนะจะเอาใครเข้าไปเข้าออกจะไปยุ่งกองทัพเขามากนักเลยนะ เวลาเขาตั้งกองทัพมาเนี่ยเขาดูที่เขาตั้งมาเมื่อไหร่ อาวุโสเขาได้หรือยังเขาครองยศกี่ปี มันจะเป็นอย่างนี้ต่อเขาคิดมาอย่างนี้ไม่ใช่คิดส่งเดชว่าไอ้เอาไอ้นี่ไว้ชอบนายนี่นี่แมวอันนี้ออก ไม่ใช่เปิดหน้าหนังสือนี่หว่าฮะ ใครงั้นไปถามนักการเมืองหน่อยไม่ใช่ผม วันนี้ผมก็ยึดยึดหลักของผมแบบเนี้ย ไม่ใช่ตั้งใครส่งเดชมาข้ามหัวข้ามหูไปเรื่อยเปื่อยไม่ใช่ ทั้งที่อีกคนนึงอาจจะเก่งกว่าอีกคนแต่ผมก็ตั้งไม่ได้เพราะมันติดอาวุโส นี่แหละคือระบบมันต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าเขาดีด้วยอาวุโสด้วยก็ต้องให้เขา นะ ถ้าอาวุโสแล้วมันห่วยคนรองถัดมาก็ขึ้น เขาหลักการเขาเป็นแบบนี้นะตั้งคน ตั้งคนที่ทำงานเป็นรู้งาน ไม่ได้ตั้งคนประจบสพไม่ใช่ แล้วมันทำงานสำเร็จไหมเล่าถ้าตั้งแบบนั้นน่ะ มันก็จะสร้างระบบไปทั้งถึงข้างล่างอะนะเพราะไอ้คนเหล่านี้ขึ้นมาปกครองคนก็ปกครองไม่ได้ มันก็ต้องเลือกปกครอง มันก็ต้องตั้งคนของตัวเองขึ้นมาเสร็จแล้วมันก็ทั้งสายน่ะมันก็เละทั้งสายทั้งขบวนนั่นแหละ ผมไม่ทำแบบนี้ ในเมื่อตอนเป็นหมอผมก็ตั้งห้าเสือผมก็ตั้งแม่ทัพผมตั้งแค่นี้แหละ ที่เหลือไปรับผิดชอบกันมาไปตั้งข้างล่างขึ้นมา ถ้าไม่ดีรับผิดชอบ ไม่ใช่อะไรก็ ข้างบนต้องตั้งหมดตั้งหมด นี้ตำรวจก็ไปรับผิดชอบมาถ้าไม่ดีมันนั่นไอ้ผบ.ภาคภูธร จังหวัดรับผิดชอบมา ร้องเรียนตรงไหนสอบสวนมาไม่ใช่ขึ้นไปก็ด่ากตรกตรด่านายกด่าเราอยู่ตลอด สอนให้มีความรับผิดชอบติดตามระดับชั้นน่ะไม่ดีโน่นไปเล่นงานโน่น ไม่ใช่จะมาเพื่อเอาอำนาจให้ผบ.ตำรวจตำรวจให้เขารับผิดชอบที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนี้แต่การเมืองไม่ต้องการให้เขารับผิดชอบเอาขึ้นมาข้างบนให้หมดเพื่อจะตั้งอะไรก็ได้กตรอ่ะ วันนี้ไม่ใช่ ทำไมไม่มองในแง่มุมนี้ล่ะ แล้วถ้าเออทำแบบนี้มันไม่ดีไปเล่นงานมาไปแกมีระบบไหนดีกว่านี้ไหม จะเลือกตั้งตำรวจอะเฉพาะไอ้เลือกตั้งนักการเมืองยังแย่อยู่เลย จะไปเลือกตั้งทรงเดชไปอีกมันอะไรกันวะเนี่ยพร้อมหรือยังผมไม่ว่าหรอกถ้ามันพร้อมนะทุกเรื่องไม่พร้อมสักเรื่องแต่จะเอาอยากได้ หาคนตำหนิ เป็นอย่างนี้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้มันจะอยู่ยังไงเนี่ยผมอยากจะถามเนี่ย ถ้าไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงอ่ะถ้าต้องการไปรูปหรือเปล่าถ้าไปรูปไม่ใช่แบบนี้ คนในสังคมต้องไม่ใช่แบบนี้ คนดีๆเยอะแยะไปวันนี้เกิดอะไรขึ้นมาอีก ท่านก็โหมกันไปโหมกันมาจนวันนี้ประชาชนในพื้นที่เอาอีกแล้ว หลังเขียนไอ้พวกนี้ไปเมื่อไหร่กูตีเมื่อนั้นจะจะฆ่ากันอยู่แล้วเอ๊ะเขียนก็อยู่อีก อยากจะไปก็ไปนะครับรับผิดชอบตัวเองก็แล้วกัน นะตำรวจก็ดูไม่ไหว ในเมื่อท่านฝืนกฎหมายท่านก็ต้องยอมรับผิดชอบกันเองบ้าง ก็ใครผิดใครถูกทั้งคนทำคนถูกทำติดคุกทั้งคู่อยู่แล้ว แต่ผมไม่อยากให้มันเกิดไงแล้ว เขาถึงทำทุกอย่างเพื่อเป็นลดตรงนี้ นะ ก็กำลังอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วมันยังไง ไม่ไว้ใจ ทำนิสัยไปอีกอีกอีกพวกอยู่ได้ มันเคยรับอะไรไหมนั่นน่ะ ไอ้นี่มีอยู่เรื่องเนี้ยขุดอยู่ได้ทุกวันทุกวันก็บอกทุกวันพุทธเทศลมมันเสียอยู่อย่างเงี้ย แล้วบอกกับรัฐบาลก็ต้อง อะไร เตรียมตัวให้พร้อมนะสนิมเนื้อใน หนึ่งในกี่หมื่นเรื่องที่ที่มันมีกรณีอย่างเช่นนี้ของรัฐบาลมีกี่เรื่อง หืม มีไอ้ที่ดีๆมีสักกี่เรื่อง ไปเทียบดูแล้วกัน นะ ผมก็แบบก็บอกข้าราชการเลยอย่าให้การเมืองเขาดูถูกท่าน แล้วนี้เขาโยงอะไรชอบมาให้ท่านแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องน้ำเรื่องข้าวเรื่องยางเรื่องอะไร เขาบอกว่าในเมื่อเขาไม่ได้เป็นแสดงว่าความผิดอยู่ที่ข้าราชการ ที่ผ่านมาไม่ไม่ทำจำไว้นะเขาพูดแบบนี้เดือดร้อนกันซะบ้าง ผมยังเดือดร้อนแทนท่านเลยเกียรติยศศักดิ์ศรีข้าราชการไปไหนหมด หรือจะรอเขาเข้ามา ครอบหัวอีกเหรอผมไม่ว่า ต่อไปอะไรอีกอะ หนี้สินครูมีสามเปอร์เซ็นต์เท่านี้สินครูวันนี้ไปขยายความกันไปสองล้านล้านเอาเงินที่ไหนสองล้าน เอาที่ไหนสองล้านบริจาคคนละล้านไหมคนละ ร้อยบาทไหม มีอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นน่ะที่มีปัญหา นอกนั้นเขาก็ผ่อนชำระเขาอยู่อย่าไปเป็นเครื่องมือให้คนบางคนบางประเภทที่แบบเออ ยกนี่แล้วกันรัฐบาลเอาเงินที่ไหนสองล้านล้านงบประมาณประเทศเลยนั่นน่ะ ใครก็ทำไม่ได้หรือถ้าจะให้เขาล่ะ ครูไปสองล้านล้านเกษตรกรไปอีกล้านหนึ่ง ข้าวยางเอาอีกล้านหนึ่งเอาที่ไหนเล่า ขึ้นภาษีเอาไหมเล่าก็ไม่ได้อีก คิดให้มันมีตรรกะแบบนี้สิ ผมสั่งไว้แล้ว ไอ้การจะรวบครูเคยตั้งกระทรวงกระแทงผมบอกผมไม่สนใจ อยากจะรวบอะไรไปรวบมาบรรหน้า เข้าใจตรงกันทั้งหมดอะเพียงแต่ไปเขียนจนเลอะเทอะ มันจะห้าแท่งหกแท่งสิบแท่งก็ช่างมันเถอะวันนี้ผมต้องการให้ รัฐมนตรีปลัดกระทรวงร่วมกับห้าส่วนราชการทำไงให้ได้เพราะแล้วมันนี่คือมาตราสี่สี่ ไม่ใช่ว่ามาตราสี่เป็นล้มอะไรนะไม่ใช่ให้เขามา มีช่องทางในการบูรณาการตรงนี้ มันจะไปแก้อะไรตอนนี้ไปแก้ยุบห้าแท่งหกแท่งได้เหรอยุบได้เหรอยุบแล้วได้อะไรขึ้นมาไม่ได้เลย นะ ทั้งอะไรล่ะคุรุตภาทั้งอะไรต่างการประเมินมีปัญหาหมดมีพรบคนละแท่งหมด แล้วมันจะทำงานได้ไหมมันจะเอาปฏิรูปไปทำได้ไหม ก็มีหน้าที่การเอาปัญหามาแล้วอยู่ที่ไหนแล้วก็รัฐมนตรีรับผิดชอบ รัฐมนตรีก็เรียกทุกคนมาแล้วก็หารือร่วมกันทุกคนไปทำงานตามแท่งของตัวเองมันก็เท่านั้นแหละนี่คือมาตราสี่สิบสี่ในการปกครอง คำมาตราสี่สิบสี่ในเรื่องของการ กฎหมายเหรอก็คือกฎหมายที่มันซ้ำซ้อนกันหลายกฎหมายทำไงมันจะทุกหน่วยงานมาทำงานด้วยกันได้ นะหรือแม้กระทั่งการ อะไร การค้าการต่างๆแล้วแต่เพื่อให้มันเกิดการบูรณาการไงไม่งั้นมันติดกฎหมายหมดทุกกระทรวงทำอะไรไม่ทักอย่าง วันนี้ผมก็บอกว่าข้าราชการทุกกระทรวงเนี่ยต้องปรับตัวเองใหม่ทั้งหมด แนวคิดในการที่จะ ทำงานของแต่ละกระทรวงของตัวเอง ตามแผนงานโครงการงบประมาณที่มีอยู่ไม่ได้แล้ว นะมันต้องเอากระทรวงอื่นที่เกี่ยวข้องมามาขับเคลื่อนด้วย แม้ว่าทำไม่ดีไปอีกอย่างก็ไม่ได้ทำแล้วมันจะเกิดขึ้นได้ไหม ขยายสนามบินถนนขยายยัง เปิดด่านถนนขยายยัง ขยายด่านหรือยัง มันต้องผูกพันไปด้วยต่างกรมก็ต้องมาเกี่ยวข้องกันกรมทางหลวงอะไรล่ะ กระทรวงคมนาคมอ่ะเกี่ยวเรื่องน้ำมงน้ำบินเลยแหละมันต้องมาคุยกันสิแล้วเงินรัฐบาลจะให้ตรงไหนนี่ระยะที่หนึ่งมันต่อกันอย่างนี้ อืมค่าทางน้ำเหรอท่าเรือแล้วอีกการขนส่งทางเรือราคา นะไปเจรจากับประเทศโน้นไม่ใช่เออทำไมไม่ทำอย่างนี้ไม่พูดประเทศนี้เรื่องโน้นนี่ไปพูดเขาแล้วเขาเอาหรือเปล่าล่ะ หรือพูดเขาเขาต้องเอาหมด เครื่องบินเดินทางทางเรือ โอ้ประเทศไทยมหาอำนาจเยอะนะไงผมไม่รู้ ทำไมไม่ไปคุยกับเขา ทำไมไม่บอกกับประเทศนี้ต้องใหญ่โตหรือไงไอ้พวกที่เสนอมาเนี่ย ต่อรองกันไม่รู้จะต่อรองไงนั่งประชุมครม.กับเขาก็ตั้งมาเขาก็ต้องมีกติกาของเขาไม่ใช่คุณจะไปเอออยากทำอะไรก็ไปทำกับประเทศโน้นประเทศนี้ ได้ไหมเล่า คือ คือคิดในแง่ที่ อยากได้อยากดีทุกอย่างแต่ไม่รู้ว่า กติกาเขาว่าไงระเบียบเขาว่าไงขั้นตอนทางกฎหมายว่าไงการบังคับบัญชาว่าไงไม่สนใจเลย สนใจแต่ผลสำเร็จ สนใจแต่ปัญหาแล้วก็ผลสำเร็จตรงกลางช่างมันใครทำก็ได้ พอใครมาทำไม่ดีก็ด่าก็แค่นั้นเนี่ยคนไทยเป็นแบบนี้มั้ง ส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมดอะ เหมือนที่หลายคนก็เข้าใจแล้วก็มาช่วยรัฐบาลเยอะแยะ แต่ผมเกรงว่าจะเป็นความขัดแย้งต่อไปทางโซเชียลมีเดียบ้าง นะในพื้นที่ท้องถิ่นบ้าง รับรองมีอีก แล้วไปถามที่ออกมาพูดที่ว่าแล้วจะทำไงไปถามเขาบ้างถามให้ผม ถ้าเกิดอย่างนี้ใครจะรับผิดชอบกับผม อะไรก็ทำไม่ได้อะไรก็ทำไม่ได้ ทั้งที่มีรัฐาธิปัตย์อยู่เนี่ย แล้วถ้ามันเกิดเหตุมาบานปลายใครรับผิดชอบผมถามไปดิ แล้วใครรับผิดชอบปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาแต่ผมต้องมาทำแบบนี้ ถามให้มันจบ นั่นแหละเขาเรียกว่าช่วยกันช่วยประเทศไม่ใช่ช่วยผม อ่าเรื่องอะไร
การผลิตแพทย์เพิ่มแต่ต้องลงไปทำงานท้องถิ่น
การผลิตวันนี้ก็ให้กพรไปพิจารณาเรื่องการประเมินเรื่องการผลิตข้าราชการรุ่นใหม่ นะวันหน้ามันจะอยู่กันยังไงมันต้องเป็นข้าราชการอีกแบบหนึ่งมั้ง ที่มีความรู้ความชำนาญพิเศษตรงกับกับต้นหน่วยงานต้นสังกัดมันต้องผลิตตั้งแต่นี้แล้ว สิบปีข้างหน้ายี่สิบปีข้างหน้าไปดูที่ว่าการเจ็บการตายเป็นยังไง การเกษียณอายุเป็นยังไงแล้วมันจะเกิด อะไรผู้สูงอายุเท่าไหร่คนทำงานเท่าไหร่ไปคิดให้มันแบบนี้ นะเรื่องแพทย์เหมือนกัน มันก็เราจะต้องเป็นฮับ ใช่ไหมเป็นฮับการรักษาพยาบาลใช่ไหมในอาเซียนใช่ไหม แต่เราก็ขาดแคลนแพทย์ในชนบท แล้วทำไมไม่ผลิตแพทย์ชนบทขึ้นมา แล้วผลิตแพทย์ส่วนกลางลงไปแล้วลงไปสามปีแล้วกลับมันก็กลับกรุงเทพหมดนั่นแหละ ทำไมไม่คิดแบบนี้ ผมก็ให้เขาทำมา สัดส่วนการผลิตแพทย์ปีละเท่าไหร่ต้องอยู่ในพื้นที่เท่าไหร่ บ้านเขาเท่าไหร่เขาจะได้ดูแลบ้านของเขา อำเภอเขาตำบลของเขาโรงพยาบาลประจำจังหวัดอำเภอโน่น โควต้าคัดเข้ามาสอบแข่งกันนะทำงานที่โน่นไม่ต้องมากรุงเทพ คือถ้าทุกคนยังยังคิดแบบนี้นะมันแก้ไม่ได้สักอย่าง ต่างจังหวัดขาดกรุงเทพล้น เอาไง แล้วจะเป็นทัพ แล้วเราห้ามเขาได้ไหมเรื่องแพทย์พยาบาลอะไรเนี่ยที่เป็นสัญจรไปมาฟรีทั้งหมดในปีหน้ากี่ตั้งกี่งานห้ามเขาได้ไหมล่ะ ก็จะให้รัฐบาลห้ามอีกไม่ให้ใครเข้ามาแต่เราก็ขาดแพทย์แต่เราอยากจะเป็นฮับ มันทุกอย่างมันเอาแต่ได้กันหรือเปล่าผมไม่รู้นะ เสียสละกันบ้าง คิดใหม่บ้าง นะทุกกระทรวงอะเวลาเกษียณไปสมมติเกษียณร้อยคน ไม่ใช่สอบทีเดียวร้อยคนไม่ใช่ ก็สอบแยกเป็นกลุ่มงานสิกระทรวงนี้ก็สอบไอ้จบตรงนี้มาไอ้จบรถไฟมาอยู่กระทรวงคมนาคมจบไอ้นี่วิศวกรรม โยธามาสอบแล้วแข่งกันอยู่ในกองนี้ไม่ใช่ปรับรถเอาใครมาก็ได้มาสอบบางคนมันสอบเก่งจะตายมันทำงานเป็นที่ไหนแล้ว ไม่ดูถูกกันนะ วันนี้ถึงบอกว่ามันถึงต้องเอาเวลาบ่ายสองสองโมงไปแล้วเนี่ย สอนให้คนรู้วิธีการทำงานสอนตั้งแต่เด็กอะระบบเป็นไง บ้านเมืองมันต้องใส่กฎหมายยังไงระบอบประชาธิปไตยถูกต้องเป็นยังไงมันเคยสอนกันไหม แล้วเนี่ยมันก็ผิดไปหมดอะ กฎหมายก็ไม่เคารพประชาธิปไตยก็ต้องเต็มที่มันผิดไหมล่ะประเทศไทยมันเดินหน้าไม่ได้อยู่แบบเนี้ยความผิดของใคร ของผมมั้งอืม ต่อไปอะไร
รถไฟฟ้าที่จะสนับสนุนสิ่งอุปกรณ์งาน
รถไฟฟ้าเนี่ย สั่งการไปแล้วเพราะของเดิมเป็นเรื่องกับสัญญาเดิมทั้งหมดอะ สายใหม่เนี่ยบอกแล้วว่าต้องไปเขียน จากแบบมา การก่อสร้างให้มันประหยัด ใช้วัสดุภายในประเทศ ซื้อมาตัวรถโครงสร้างหลัก แล้วเตรียมการไปสู่การผลิต รางด้วยอะไรด้วย เบาะหุ้มหนังหุ้มเดิมทั้งหมดอะ ที่กันเสียงกันเถิงเอาสร้างธุรกิจประเทศไทยเกิดขึ้นมารองรับให้ได้ มันก็ต้องไปดูตั้งแต่การออกแบบให้มันประหยัดลง นะผู้ที่มาออกแบบต้องไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทก่อสร้าง ไม่ใช่ไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทที่จะมาประมูล ถ้าคนกลุ่มเดียวมาก็เขียนให้มันเข้าจากโน้นนี่มันมันมีตั้งหลายอย่าง รัฐบาลอื่นเคยคิดไหมล่ะผมคิดเองนี่แหละ ต้องไม่มีนะใครเขาผลิตให้ได้ ในประเทศ ซื้อมาสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อีกสามสิบผลิตเอง แล้วถามว่าผลิตเครื่องจักรได้ไหมก็ไม่ได้ก็ต้องซื้ออยู่ดีอ่ะ ไอ้สิ่งที่ทำได้ไงไอ้บุหนังบุอี้ทำอี้ติด พัดลมไฟฟ้าหลอดแสงสว่างทำไมทำเองไม่ได้เหรอทำดิ ไม่เกิดทักทีอ่ะ แล้วเสร็จแล้วต่อไปเนี่ยอันนี้เริ่มเฉพาะโครงการใหม่ทันไอ้เก่าไม่ได้แล้ว ต่อไปจะซื้อรถมาทดแทนซื้อแบบนี้ มาผลิตเติมในประเทศไม่ใช่มาทั้งหมดโครงสร้างหลักมาแล้วเขาก็ผลิตขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนนี้ทำไมบอกไม่ทำไม่ทำรางรถไฟ ก็เหล็กเรามีคุณภาพหรือยัง มียัง เหล็กต้นน้ำมีไหมไม่มีสร้างโรงงานต้นน้ำได้ เออมีปัญหาหมด แต่จะเอาเหล็กต้นน้ำจะเอารางรถไฟจะเอาทำโน่นทำนี่เองรู้ซะบ้างว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องบ้าง อะไร
ท่านนายกมีภารกิจกับทูตจีนขยายผลต่อเลยครับ
เอาแล้วไงจีนเอ็นข้างจีนหรือไง โธ่ คิดอยู่แค่เนี้ยใครข้างใครใครข้างใครใครชนะใครใครพูดว่าอะไรเนี่ยเหรอคิดทำได้แค่นี้เหรอ ผมว่าท่านทำได้มากกว่านี้นะทุกคนอ่ะ ท่านเป็นคนรุ่นใหม่ผมรู้ท่านเข้าใจหมดอ่ะ ท่านต้องเข้มแข็งสื่อต้องเข้มแข็งตัวท่านเองเพราะท่านผมรู้ว่าท่านก็อยู่กับผม แต่ท่านสู้เขาไม่ได้ คนหัวหน้าท่านอ่ะ ผมไม่ได้ยุให้ท่านมากบฏเลยนะ ต้องตั้งหลักให้ถูกดิเราจะเดินประเทศยังไงเราจะคบกับใครยังไง ใครดีกับเราเราก็ดีด้วย ใครไม่ดีกับเรายังต้องดีด้วยเลย เพราะเราอยู่ในโลกนี้ไม่ได้คนเดียวไม่ได้ ฮะวันนี้ได้ไหมล่ะ อยู่ได้ไหม ถ้าท่านยิ่งทำอย่างนี้นะผมไม่ต้องไปปิดเปิดอะไรหรอกเขาปิดให้ท่านหมดอ่ะ ค้าขายเขาก็ปิดอะไรก็ปิดแล้วมันจะอยู่กันยังไงโทษผมอีกสิ คิดอย่างนี้ซะบ้างนะมันจะได้ไปได้นะ ก็ขอโทษเสียงดังมาหน่อยวันนี้มัน ปวดหัวนะไม่ใช่นะหลายวันแล้ว มีแต่ปัญหาไม่รู้ประเทศนี้ผมเดี๋ยวก็บอกบ่นอีกแล้วหาผมบ่น ผมไม่อยากชี้แจงปัญหาชี้แจงวิธีการแก้ปัญหาขอความร่วมมือสามข้อเนี่ยไม่ได้สักทีไม่รู้อะไรกันเปิดดูเลยครับ เอาไหมล่ะถ้าท่านคิดว่าไม่มีเดี๋ยวผมเอาหนังสือพิมพ์กลางให้ท่านดูเดี๋ยวนี้ว่าของใคร ว่า หัวหนังสือไหนเอาไหม ว่าไงผู้จัดการ ว่าไงมติชนว่าไงข่าวสด ไทยรัฐเดลินิวส์บางคอลัมน์ว่าไง เอาไหมล่ะ แล้วบอกผมไม่ไม่ต้องมาพอเวลาจะเขียนด่าผมผมไม่เห็นว่าอะไรท่านเลย ให้ความเป็นธรรมผมบ้างสิ ทีมข่าวการเมืองมึงเก่งอะไรนักหนามาเป็นนายกเนี่ยไป ทีมข่าวการเมืองอ่ะมา ไอ้พวกคอลัมนิสต์ต่างๆมามาเป็นรัฐมนตรีสมัครเข้าหน้าผมจะเลือกให้ โอ้โถ คิดเป็นแต่ปัญหาคิดแต่เป็นว่าต้องการอะไรมีอยู่แค่เนี้ยแล้วจากนั้นด่าคนอื่นก็ทั่วไปหมดมันใช่ไหมล่ะประเทศเนี่ย มันเดินหน้าได้ไหมประเทศอ่ะ ถ้าประเทศปกติผมไม่ว่าเหมือนกับที่เขาเจริญแล้วธรรมดาสื่อจะพูดอะไรก็พูดเขาไม่มีใครยุ่งแต่ประเทศนี้วันนี้บ้านเมืองจะล่มอยู่เนี่ยมันจะพูดอย่างนี้กันอยู่แล้วมันจะไปยังไง หืม ข้าราชการเขาก็ท้อแท้ผมใจผมเลยไม่ท้อแท้อยู่แล้ว แต่โมโหก็ต้องโมโห แต่ไม่มีท้อแท้ไม่มีถอยอยู่แล้ว สู้ทุกอย่างอยู่แล้ว ไปที่ไปเรียกมาสู้ผมอีกดิเนี่ยผมพูดอย่างนี้ท้าทายโวปัด ไอ้คำเหล่านี้มันไม่พูดไม่ได้เหรอวะ พอชี้แจงอย่างนี้มันมีความก็น่ะโวไม่ถูก โน่นไปได้วง วง อะไร ไปพูดในวงเล่าเลย อย่ามาใช้นี่กับผม ผมไม่เกียรติ ผมไม่ใช่กุ้ยไหนมาโวเวไม่ใช่ผมผมไม่ใช่กุ้ย ศัพท์รุ่นใหม่ต้องเป็นแบบนี้เหรอ โวปัดอะไรเงี้ย อะไร ฟุ้ง นั่นเป่าที่เท่าไง ก็โถคนละเรื่องไอ้บ้าเนี่ยโอเคนะพอแล้ว